ผมจะเรียนท่าน อย่างหนึ่งนะ สิ่งที่เขากลัวที่สุดเขาจะขู่เรา เขากลัวเราติดด่าน เขากลัวเราส่ง คนเจ็บคนป่วยกลับ กลัวเราส่งแรงงานกลับเอาขอทานไปด้วยนะประชาชนแรงงานกัมพูชาเป็นล้านคนเนี่ย ขอทานประมาณห้าคนห้าพันคนเอากลับไป นะครับเอากลับไปด้วย สิ่งที่เขากลัวทั้งนั้นครับที่เขาขู่ ขู่มานี่ไม่ได้ผลแล้วครับมีแต่จะเรียกตีนกลับไปหาท่านเท่านั้นแหละ นะครับ รัฐบาลไทยก็ไม่ต้องไปตกใจครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องตกใจอะไรเพราะท่านไม่ได้ไป ไปทำ เขาเรียกร้องมาเอง นะครับเขาเรียกร้องมาเองฮุนเซนมันเรียกร้องมาเองนะครับฮุนเซนมันเรียกร้องมาเอง นะ โอ้ยจริงๆ ถ้าเกิดไทยปิดน้ำตัดเน็ตตัดน้ำตัดไฟ ปิดด่านจริงประชาชนชาวเขมรก็จะไปด่านายกฮุนเซนอีกนะครับ ว่าเนี่ยเดือดร้อนเพราะคุณเนี่ยนะ นะครับเดือดร้อนเพราะคุณเชีย เอาทหารไปแย่เขาก็อยู่กันดีๆอยู่แล้วนะครับ คนไทยกับเขมรมันก็อยู่กันดีอยู่แล้วทำมาค้าขายกันเอออยู่เฉยๆมาหาเรื่องซะอย่างนั้นแหละครับ มันยุ่งเพราะฮุนเซนครับ ยุ่งเพราะฮุนเซนครับ แล้วฮุนเซนคิดเหรอ คุณประกาศเลยครับ ถ้าคุณแน่จริงนะคุณประกาศเลย มาตรการหกข้อที่คนเรียกร้องมาเนี่ย คุณประกาศเลยครับ รัฐบาลไทยกับคนไทยไม่ต้องการครับ ไม่ต้องการคนกัมพูชามารักษาพยาบาลโรงพยาบาลชายแดนหรอก แน่นไปหมด คนไทยจะไปรักษามั่งก็คนกัมพูชามาพวกเราก็ไม่ได้ว่าอะไร บางคนเจ็บนอนติดเตียงนะครับ ท่านมารับกลับไปเลยท่านฮุนเซนมารับกลับไปเลยครับ ไปรับกลับไปเลย แล้วท่านก็บอกว่าท่านจะไม่มาใช้โรงพยาบาลไทย ไอ้หาก คุณมาโรงพยาบาล แพงๆเหรือบำรุงราษฎร์เปาโล อะไรเหรอ คุณมาโรงพยาบาลรัฐบาลไทย เราก็ช่วยรักษามนุษยธรรมเปลืองงบประมาณด้วย ดีครับ คนเขมรไม่ต้องมารักษาพยาบาลในเขตประเทศไทยดีกับประเทศไทยครับ คนไทยไม่ได้เดือดร้อน แล้วที่คุณบอกว่าไม่ให้กัมพูชาขายสินค้า ประเทศไทยไม่มีสินค้าอะไรของคุณที่เราต้องการเลยนะ มีแต่เราห้าม มีแต่เราห้ามไม่ให้นำสินค้าพืชผลทางการเกษตรของกัมพูชาเข้ามาเพราะประเทศไทยเนี่ยมันมีการประกันราคาข้าว ราคาข้าวราคามันสำปะหลังราคาน้ำตาลอะไรมันสูงกว่าประเทศเขมร แม่งก็ลักลอบกันเข้ามา โดยผ่านการ ขยิบหูขยิบตาของเจ้าหน้าที่ ก็ทำให้สินค้าราคาพืชผลการเกษตรของประเทศไทยตกต่ำ ดีครับคุณประกาศมาทำให้ได้เลยครับ ฮุนเซนทำให้ได้ นะ คนจะเก็บขายเห็ดเผาะมั่งหน่อไม้มั่งมาขายให้คนไทยก็ไม่ต้องซื้อกันครับ เป็นมิตรกันดีๆอยู่แล้วแล้วท่านมากวนตีนส่งทหารมาแย่มาขุดสนามเพาะมาอย่างนี้ทำไม ถ้ากลับคุยกันดีๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านหาเรื่องเองนะ ท่านหาเรื่องเองนะครับ ท่านคิดว่าท่านจะคุยกับรัฐบาลไทยรู้เรื่อง เอาเรื่องไปขึ้นศาลโลกเหรอท่านคิดว่าประชาชนคนไทยจะยอมเหรอ ในเมื่อไทยเนี่ยไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายศาลโลกมันจะไปขึ้นศาลโลกได้ยังไงอ่ะ นะครับ ไปขึ้นศาลโลกไม่ได้ และที่ท่านบอกอีกเรื่องหนึ่งนะ แรงงานเขมรเป็นล้านคนในประเทศไทยท่านบอกจะรับกลับไปอยู่ประเทศท่านเนี่ยเอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ พี่น้องชาวเขมรที่มาทำงานแรงงาน คนไทยมีใจเมตตาปราณี โอบเอื้ออารีนะ พวกเราไม่ได้เกลียด พี่น้องประชาชนคนเขมรเลยนะ แต่ฮุนเซนแม่งจะเรียกพวกคุณกลับไง พวกคุณเป็นล้านคนจะต้องกลับอ่ะ และคุณก็รู้อยู่ว่าอยู่เขมรจะไปทำมาหาแดกอะไรได้ พวกเราถึงต้องกระเสือกกระสนมาทำงานประเทศไทย กว่าจะเข้าเนี่ยแทบตาย กว่าจะหางานได้ก็แทบตาย แต่ผมเชื่อว่า ระดับฮุนเซนพูดเนี่ยเขาต้องทำให้ได้ไม่นั้นแม่งเสียฟอร์ม คนแก่นะอีโก้สูง นะครับ เรื่องเสียฟอร์มนี่ยอมไม่ได้ ท่านทำหกข้อเลยนะที่ท่านเรียกร้องนะปฏิบัติเลยครับท่านปฏิบัติเลย และโล่งใจคนไทยครับ โล่งใจคนไทย ฮุนเซนไม่เดือดร้อนเพราะบ้านใหญ่แม่งยิ่งกว่ามหาราชวัง กินดีอยู่ดีกินมื้อเท่าไหร่ไม่รู้กินมื้อหมดเป็นแสนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แสนบาทนะไม่ใช่แสนกีบนะ แต่คนของท่านประชาชนของท่านเนี่ยมันจะอดตายอยู่แล้ว ตัดไฟเนี่ย ประชาชนชาวกัมพูชาไม่ค่อยเดือดร้อนนะเพราะเขาไม่มีไฟใช้อยู่แล้วปกติก็ไม่มีไฟใช้อยู่แล้ว คนเดือดร้อนก็ไอ้พวกนักธุรกิจชายแดนพวกบ่อนคาสิโน ตอนนี้เราไม่ได้ปิดตายนะด่านนะด่านไทยนี่ไม่ได้ปิดตายนะเปิดให้เข้าเป็นเวลาออกเป็นเวลาแต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือบ่อนคาสิโนแม่งเจ๊งครับ อันนี้เป็นรายได้ที่เข้าฮุนเซนโดยตรง แต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ยรายได้เนี่ยนะครับ เข้าคุณโดยตรงฮุนเซนโกรธตรงนี้ครับ โกรธ นะครับโกรธ คุณประกาศมาแล้วเนี่ย ต้องรักษาคำพูดนะหกข้อทำให้ได้ครับ ทหารเราก็ไม่เป็นไรพี่น้องทหารขอบคุณท่านผู้จัดการทหารบก แม่ทัพภาคสองน้องๆที่อยู่แนวชายแดนเราตรึงกำลังเราอยู่ตรงนี้ครับ นะครับมันไม่กล้าลั่นไม่กล้าลั่นกระสุนมาใส่เรา ผมวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับ แต่เราก็เตรียมพร้อม ถ้าลั่นมาสวนให้จุก กองทัพอากาศเตรียมให้พร้อม ตอนนี้เราไม่ได้รบกับทหาร เขมรไม่ได้รบกับประชาชนเขมรนะ รบกับฮุนเซนกับลูกชายฮุนเซนสองคน โน่นตัวสั่งการอยู่ตรงโน้น นะครับ ไม่ได้รบกับเตียบันนะครับ ท่านเตียบันดีกว่าคนไทยดีกว่าประเทศไทย ผมจะเรียนท่านนะเดี๋ยวจะเหมือนประธานาธิบดีแถวฟิลิปปินส์นะ จะร่ำรวยเป็น หมื่นล้านแสนล้านมันจะไม่มีประเทศอยู่นะ แล้วจะไปโดนยึดทรัพย์นะ เออดีๆกันอยู่แล้ว รัฐบาลก็พยายามนะครับรัฐบาลพยายามพูดคุย คุยกับคนแก่เนี่ยคุยยาก นะครับ อีโก้สูงทิฏฐิมานะสูง นะครับ ทิฏฐิมานะสูง ไม่เข้าท่าเลย นะครับผมว่าไม่เข้าท่าเลยฮุนเซนทำไม่เข้าท่าเลย